สดีครับ ผมช่อง น้ำว้านะครับ วันนี้ผมจะไปผจญภัยด้วยจักรยานคนเดียวนะครับ แต่ว่าผมมีเพื่อนด้วยนะครับ ชื่อน้ำว้านะครับ
นี่เราชื่อน้ำว้าเหมือนกันสองคนแต่ว่า
ใช่
เราจะเรียกกันว่าว้าหกว้าเจ็ดนั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นขอบอกเลยว่าวันนี้เราจะไปผจญภัยกันสองคน แต่ก่อนที่เราจะไปผจญภัย เราต้องไปหาพวกขนมนมกันกินก่อนดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่ เรา ซื้ออะไรกันเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรา เอ่อจะ เดี๋ยวจะมาเปิดคลิปใหม่ให้ดู แต่ว่าเป็นคลิปเดียวกันนะคะ
ถ้า
แต่ว่าจะตัดไปตอนอะไรโอเค ถ้าเกิดใครแบบ อยากเห็นเรา ไปซื้อของอ่ะ ก็เดี๋ยว <laughs> ไว้ข้างหน้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวข้างหน้ามาทำใหม่ โอเค
อยากให้พวกเราทำอะไร ต้องกดติดตามกดไลค์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะ
แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ
โอเค เริ่มเลย หาเจ็ดบอกด้วย
นี่นะเรากำลังจะไปซื้อพวกของกันนะคะ
แต่เราไม่มีตังค์หรอวะ
งั้นเราไปขอตังค์กันก่อนดีกว่า ไปทุกคนไปไป
กลับบ้านเราก่อนก่อนเลย บ้านเราคือตรงนี้
ไปไป
ไม่ใช่บ้านพวกเราสองคนเลย
ว้า ว
เออแหละ
เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราเลือกของกันเสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราจะไป มุ่งหน้าไป ที่เราจะไปกันก็คือจุดหมาย นะคะ จุดหมายที่เราจะไป กันนั่นเอง
ตอนนี้เราไปหาป้าเราก่อนไป
โอ้ ใช่บูมมา
เดี๋ยวเราค่อย มุ่งว่าไปเราไปหาป้าก่อน
ใช่ทุกคนละ
ป้าเราก็อยู่ตรงนี้ ป้าลีเรียกทำไม ที่ไหน ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปไม่ได้
ไปเราไปกัน
ไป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 กันต่อ
เดี๋ยวขอ ไป ไปก่อนแป๊บนึง มาหกอ่ะ สวัสดีสวัสดีอ้าว อืม
เกือบชนนะฮะ ก็คือตาได้สีเดียว หามองแจ้ง ตอนนี้เราก็ แค่ขึ้นสะพานเล่นๆนะ ว้าย
ว้าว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 
ตะกี้จะตกนะครับ
นี่ครับก็มีเด็กด้วย
เนี่ย เด็กเด็กที่รู้จักกัน ขึ้นไป ตกรถเหรอ มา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  จอดกันแล้วจอดกันแล้ว
ทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันก่อนนะ
ใช่แล้วก็กินนม
ใช่ นมไมโลนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด
อ่ะ
นมสองกล่องน้ำเปล่าหนึ่งขวดน้ำเปล่าอยู่ น้ำเปล่าอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีหนังสือการ์ตูนเอาไว้อ่าน โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเรากินเอ้ย
แต่เราอ่ะไม่ได้ขี่แล้วคนนี้ คนขี่แทนนะคะ
ใช่
ไปไปเลย ตอนนี้เรากินอิ่มกันแล้วมาดูวิวกัน ตอนนี้วาเจกำลังจะมุ่งหน้าไป ไปที่คลอง นะคะ โอ้ซิ่งนะ ที่จริงเราวิ่ง ที่เออไม่ได้วิ่งที่จริงเราขี่จักรยานนะคะ นี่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  อาจจะกำลังจะไปนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เขากำลังจะไป
ไปไหนคะ
ไปเที่ยวไงคะ
ขึ้นขึ้นไปอีกรอบดีกว่า
ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปอีกรอบนะคะจะชนบ้านเขาอยู่แล้วจะชนห้องเขาอยู่แล้ว
มันต้องเถียงเถียงค่ะ
เกือบ
วายวาย
เฉียวแล้วนะคะตะเกียเกือบเฉียวนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้ไปเลี้ยว ตอนนี้เราก็ ถึงกันที่ ที่โรงจอดรถเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ไปเลยนะฮะ เฮ้ย ถูกรถ
เดี๋ยวเราจะลองไปฝั่งซ้ายดูนะ
โอเค
วาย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 
จบคลิป เดี๋ยวขอจบคลิปกันเดี๋ยวขอตัดคลิปกันก่อนนะคะเราก็ถึงตรงนี้แล้ว
เขาอะอีก
ก็คือตรงที่ เรามากัน ตอนไหนก็ไม่รู้
พอ ขอฝากให้ทุกคนติดตามใน TikTok หน่อยนะคะ คือช่องว้าหกแล้วก็ทับว้าเจ็ด
ใช่
อันนั้นคือช่องเราใน TikTok ส่วน short เนี่ยจะมีให้ดู ไปไปเรื่อยๆ short ก็ชื่อน้ำว้า แต่ว่าเป็นน้ำว้าภาษาอังกฤษ อย่าลืมกดติดตามกันนะทุกคน
โอเค <laughs> ตอนนี้เราก็
มา
เลี้ยว
เลี้ยวกันก่อน
เพราะว่าตรงเลี้ยวตรงนู้นไม่ได้ เดี๋ยว นี่รถเต็มเลยเนี่ยรถเนี่ยรถรถคันเดียวนะคะ
คือตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วอะ
มีรถเยอะ ตอนนี้เรามาถึง ที่จะใกล้ที่จุดหมายเราแล้วจุดหมายเราแล้ว อีกนิดนึง ไปคลองแล้วก็เข้าตึกก็ได้จะก็ถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังมืดอยู่เลย เพราะว่า เราถ่ายแค่วันนี้นะ เราเป็นเด็กอยู่นะฮะ เราทำเหมือนคนโตไม่ได้หรอก
เพราะว่าคนโตมันจะอภิสิทธิ์เกินเดี๋ยวตอนมันโตแล้วจะทำให้คุณทุกคนดูเอง
ใช่ ใช่ตอนโตเราทำให้คนดูดูเอง เฮ้ยจะเฉียวบ้านเขาอีกแล้ว จะเฉียวบ้านเขาอีกแล้วแล้วเขาก็บ่นนะ ไปจอดรถเลยเอาเอาเอาเลยไปไหนเอา เอาไปจอดรถเหรอ ต้องเลี้ยวนี่ตรงนี้ก่อนนะฮะถึงจะไปเข้ารูตรงนี้ ไปเลย ตะกี้ตะกี้พวกเราสองคนเดิน เดินบ่นนะตะกี้ ลุงเขาว่าอะไรก็ไม่รู้ ลุงเขาน่าจะพูดกับคนอื่นนะ แล้วลุงเขาจ้องหน้าหาเราก็ถึงแล้วนะฮะ โอ้ยเจ็บตูดมากเลยนะคะ
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำ challenge อะไรหรือกินอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะบ๊ายบาย